ผมจะมารีวิวขนมกันนะครับ อันที่หนึ่งเรากินดูนะครับ
ขนมอะไรยังไม่รู้เลย
ฮะ พวกเลยเหรอ
เล
เลลูกทรง
ไม่ ห่างๆหน่อยพี่ห่างๆหน่อย
เลลูกทรงหอยแครงนะครับ
เออ
ผมจะลองกินดูครับ
เอาให้ดูด้วยทรงเป็นไง
แบบนี้ครับ
เลแบบใหม่ครับ
เลแบบไหมครับ
ก็ต้องมาจี้เออ อร่อยไหม
อร่อยครับ ต่อไป ผมไม่กล้ากินอันนี้ครับผมกินแต่ขยะผมไม่กล้ากินผมกิน
เอากินสักชิ้นหนึ่ง เพื่อนจะได้รู้ว่าอร่อยเปล่า ดูเป็นยังไงทรงเป็นยังไง
ดาวครับ
เคี้ยวเลย เหมือนอะไร รสชาติเหมือน
นี่มันไม่ใช่สวรรค์ของฮันเตอร์เลยนะครับ คันที่สอง เป็นน้ำดอกมะลิครับ
น้ำดอกมะลิ <laughs>
อะไร
ไง ตามไง
ลองดูนะครับ เป็นของผู้ใหญ่
กินแล้วยังไง กินแล้ว
หวานมากหวานอร่อยอร่อย ผมมีแค่นี้ละครับ
โอเค
ผมมีแค่นี้ละครับวิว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 
สวัสดี
ฮะ
แค่นี้ก่อนนะครับ
แค่นี้ก่อนนะครับ
ฝาก
อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ด้วยครับ